ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำกำไลทองคำหนึ่งเดียวในไทย เปิดให้ขอทรัพย์ใหญ่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความพิเศษไม่มีที่ไหนอยู่ที่กำไลทองคำจะช่วยเรื่องค้าขายให้ได้กำไรงาม โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา พระครูบาวชิรินทร์ท่านกล่าวไว้ว่าท้าวเวสองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มาก อยู่ที่วัดโชติการามตำบลบางไผ่จังหวัดนนทบุรี วิธีการไหว้ให้กล่าวคาถาตามแผ่นป้าย แล้วมาจุดธูปยักษ์บูชา เฉพาะของวัดโชติการาม ด้านหลังจะมีเลขด้วยนะคะ พร้อมกับถวายดอกไม้และก็ของสีชมพูแดง พระครูบาท่านว่าจะได้ผลเร็วแรงยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วยการอธิษฐานจิตขอเปิดทรัพย์ด้วยการนำกระเป๋าเงินของเรามาวนรอบกระบองห้ารอบ ข่าวดีวันที่ สามสิบ เมษายนนี้จัดงานพิธีใหญ่ ฟังสวดภาณยักษ์ฉบับหลวง ล้างอาถรรพ์พลิกร้ายเป็นดีสิ่งชั่วร้ายจะทำลายไม่ได้ จัดสวดต่อหน้าท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำองค์ศักดิ์สิทธิ์พร้อมเกจิดังนั่งปรกอธิษฐานจิตห้ารูปสิริมงคลครั้งใหญ่กราบนิมนต์เจ้าอาวาสกว่า ยี่สิบเก้า วัด จัดสวดพระพุทธมนต์วันที่ สามสิบ เมษายนนี้เริ่มเวลา สี่โมงเย็นที่วัดโชติการามนนทบุรี อย่าพลาดกันนะคะ